เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sikibidi TH กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็จะแจก ID ทุกคนจริงๆแล้วนะครับดูให้จบคลิปนะครับเพราะว่า ID นะครับมันอยู่ท้ายคลิปแต่ถ้าดูไม่จบใส่ไม่เป็นผมไม่รู้ด้วยนะครับผมแล้วจะมาบอกว่าผมแจกไม่จริงเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าปกติที่ผมแจกนะครับผมจะทักไปส่วนตัวกับคนที่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าทิ้งเป็นลิงก์ไปเลยครับก็คือคนมันจะแย่งกันเข้าแล้วมันจะไม่ดีแต่นี่คือผมจะ เปิดให้ทุกคนคนที่เร็วนะครับผมก็จะเข้าได้นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเข้าได้นะครับต้องเป็นคนที่ดูเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าได้โอเคเดี๋ยวเราก็มาสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับอันดับแรกคือผมต้องไปหา ID มาก่อนนะครับผมหา ID ให้ทุกคนนะครับผมก็อันดับแรกก็สมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับก็ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันครับ เป็นนี้ครับลูก e not cat นะฮะนี่ครับชื่อผมลูก e not cat นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็กดใช้ไม่ใช่โปรแกรมนะครับผมก็สมัครสมาชิกกันได้เลยครับก็นี่ครับพอสมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับมันก็กดโอเคแล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมมีในใจคืออยากได้หมวก F นะครับผมก็ไม่รู้ว่า ในนี้ไม่ได้มีหรือเปล่านะหมวก F จำไม่ได้ละ ไม่มีว่ะโอเคเดี๋ยวไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของแรแล้วกันของแรเนี่ยในรูปนี้มันมีหมวกตึงๆอยู่นะครับน่าจะได้นะครับสักอันหนึ่ง นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นหมวกที่ตึงๆนะครับก็ไม่ได้เอานี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะสุ่มของแร59 บาทนะครับโอเคอันดับแรกเราก็ต้องไปเติมเงินก่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้ ID ดูให้จบนะครับไม่งั้นใส่ไม่เป็นนะ ผมพูดจริงๆไม่งั้นใส่ไม่เป็นโอเคเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเติมสัก100นะครับใครอยากลองเล่นตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ว่าผมจะเติมไปสัก100นะครับก็59 บาทก็คือตอนที่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยไม่ได้เลยนะใครที่สุ่มแล้วจะเป็นยังไงนี่บอกผมด้วยนะแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวไปเติมเงินกันเลยครับเอาจะTrueMoney Wallet Gift นะครับผมมาใส่นี้ครับ100นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเติมเงินก่อนเลยครับไปเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาในหน้าเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำเงินเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ100 บาทนะครับก็มาเช็คนะครับกดตรงนี้นะครับเพื่อเช็คนะมันก็จะขึ้นมาว่าเครดิตเราครับคงเหลือนะครับ100นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่า หน้าจอผมมันใหญ่มากนะครับแล้วเวลาตัดคลิปใส่ YouTube มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับโอเคตอนนี้ได้เงินมาแล้วนะครับ100 บาทนะครับก็นี่นะครับใครอยากลองมาตำกับผมนะครับเอาตู้นี้นะครับตู้นี้ผมเล่นตู้นี้นะครับ ตู้นี้ครับตู้59 บาท ID ของแร59 บาทผมเล่นตู้นี้นะครับผมตอนนี้ผมสุ่มประมาณตี 3:47นะครับผมก็ โอเคนะครับเดี๋ยวก็กดเลยแล้วกันนะครับก็มันจะมีให้เลือกจำนวนนะครับสำหรับใครที่อยากได้ หลาย ID หน่อยก็กดนะครับสำหรับใครที่มีงบมากหน่อยแต่ว่าผมมีแค่100นะครับผมก็กดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมสำหรับใครที่มีงบเยอะๆนะครับผมก็ ผมคิดว่ามันคุ้มอยู่แล้วเพราะว่า ID แบบของเป็นแพงนะครับของแบบเป็นพันสองพันนะครับ เอามาขายกันถูกๆแบบ59 บาท100อะไรเงี้ยก็ผมถือว่ามันก็ มันคุ้มสำหรับคนสุ่มอย่างผมเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรา เอากดเลยแล้วกันนะครับ1 ID นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช็ค ID ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะบอกวิธีการเข้านะครับโอเคเดี๋ยวจะกดเลยแล้วกันนะครับแล้วไปดูกันในเกมเลยนะครับผมไปเลยครับ โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม กลับเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผมก็นี่คือเกมนะครับผมในเกมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ผมไปหาหมวก F มานะครับแล้วก็หน้ากากอันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันตึงหรือเปล่าแต่ว่ามันมีในรูปนะครับผมก็คิดว่าน่าจะตึงแหละแล้วก็มีท่าเต้นนี่ก็มีหลายอย่างเลยก็มีปืนนะครับไม่ได้มีแค่ชุดกากๆนี้นะครับมีปืนมีอะไรเงี้ยด้วยเต็มเลยนะครับผมก็ สัตว์เลี้ยงนี่ผมเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงให้มึงดูนะครับนี่ครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมซึ่ง ทุกคนครับผมคิดว่ามันคือคุ้มนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับผมไว้ให้ไปเล่นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะได้ดีนะครับมาดูนะครับ ผม จะทิ้ง ID ให้คุณนะครับท้ายคลิปแล้วไปใส่ให้ทันนะครับไปใส่ใน Facebook นะครับผมข้างบนเป็นอีเมลของ Facebook ข้างล่างเป็นรหัสผ่านนะครับผมก็ผมตั้งไว้แบบ รหัสผ่านชั้นเดียวนะครับก็คือเข้าไปได้เลยเข้าไปปุ๊บแล้วไปเปลี่ยนนะครับผมไปเปลี่ยนรหัสให้เรียบร้อยนะครับมันจะได้เป็นรหัสของคุณไม่งั้นคนเข้าแทรกนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลองเล่นตามเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ขอให้สนุกกับ ID ที่ผมแจกไปนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย แค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ